ก็กล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยครับผมตอนนี้ครับมาอยู่ในรายการ NKK TV นะครับผม เย้ ตอนนี้ครับเรามาอยู่ในเกม Army Commander โอเคเป็นเกมที่ต้อง สร้างฐานนะ แล้วมาสู้กับพวกนี้เพื่อทำการยึดธงข้างหลังโอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นดิ ครับยึดธงข้างหลังนะครับนี่ โอเคต้อง โอ้ย บุย นี่ทำไม เนี่ยต้องอัปเกรดเพิ่มแล้วก็ ไปเลยไฟ เอาช้าเฉย <laughs> โอเคเชิญยิงนี่เอาเพื่อนตาย ลูกน้องแตกนี่ยิงเข้าไป จะมีวงเป็นบัฟให้เพื่อนด้วยนะ แต่เราก็ไม่รอด โอเค นี่เป็นเกมคล้ายกับ มาไม่ได้ใหม่ของเราที่เคยเล่นไปนะ อัปเกรดขั้นเพิ่มจำนวนคนนะ นี่ครับผมเมื่อคนเต็มแล้วก็ควรที่จะต้องบวก อีกรอบไป ชาร์จเลย นี่ยิงเปียงเปียงเปียง บัฟให้เพื่อน โอ้ยิงโคตรแรง เอา กระสุนไม่ไหว <laughs> โอเคเลยเอาไหวเฉยอ่ะสามคนสุดท้ายฆ่ามันได้ไหม ไม่ได้โอเคเก็บเหรียญกันแล้วกัน ไปชาร์จเลย ชนะอยู่แล้วล่ะอีกตัวเอง ฆ่ามันให้หมดยิงยิงยิงเยี่ยม โอเคแล้วก็ยึดธงครับผมตอนนี้ อ้าว ทำอะไร เอาเหรียญมาใส่ก่อนนะ เขาฆ่าหมดแล้วอ่ะอ๋อต้อง เอาเก็บตรงนี้ให้ครบก่อนเนาะโอเค ไปก็ยึดธงครับผม เรียบร้อย เราก็มาอยู่ในด่านต่อไปนะทะเลทรายนี่โอ้อะไรนะ นิวเคลียร์ นิวเคลียร์ใช้ด้วย พลังงาน ยิงใส่กองน้อยหนึ่งโอ้ ใจ สุดยอดไปเลย ก็เลยเก็บเหรียญฟรีแต่มันเสียคนว่างั้นเถอะ เฮ้ยสุดยอดว่ะ มีอันตกด้วยโอ้โหกับ PUBG โอเคโอเคใจเย็นใจเย็นโอ้โหยิงใหญ่เลย ยิงกระหน่ำอะไรเงี้ยล่ะ โอ้ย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 ไอ้ดับไอ้ดับ เฮ้ยใจเย็นด้วย โอ้ยแตก โอ้เหรียญเพียบ ไม่นะ โอ้เหรียญตก เราเก็บได้โอเคโอเคโอ้ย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  เนี่ยเอาเก็บกันครับผม เพิ่มจำนวนคนไป ตัวนี้คืออะไร คิดเดี๋ยวค่อยทำ ตัวนี้เพิ่มเป็นมัน โรงเต็นท์ผลิตคนนะผมเอาก่อน นี่คือ10 อันพอดีเป๊ะ คืออะไร ไม่รู้ อ๋อมันจะเป็น ปืนใหม่เก็บให้เปลี่ยนครับผม นี่ถือเป็น AK ไปปุ๊บนี่ เรียบร้อยครับ1 จุด เก็บได้1 จุดแล้วยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงยิงยิง โอ้โหได้เปรียบ อ๋อมี AK อยู่ข้างหลังผมก่อนครับ AK ลูกน้องเราจะไม่รอดนะ โอเคช่างเขา ช่างยังไงลูกน้องตัวเอง นี่ อ๋อเป็นลูกน้องจะ มาเก็บให้ผม ยอดไปเลยข้างหลังมีอะไร ตรงนี้เหมือนจะเป็นโต๊ะแรกเหรอแลกเหรียญอ๋อโต๊ะแลกเหรียญโอเค ไป ใส่ข้างหลัง ไม่พอขาดหนึ่งแหม สุดยอดจริงๆโอเคคุณพร้อมแล้วไปบุกเลย กองทัพ AK ของเรา ยังไงก็ชนะ ยิงแม่งให้หมด โอ้โหชนะไหมเนี่ย ดูทรงไม่ใช่ชนะนะ เพิ่มเต็มเป็น3เต็มครับผม รู้สึกว่าเกมนี้กระตุกกระตุกมากเลยนะ ก็เป็นในเครื่องผม ไม่รู้สิ ไปจะบุกก็จำนวนคนแค่นี้แหละ ยังไงก็ชนะ นี่บัฟให้เพื่อน ให้เพื่อนกระจายเพื่อนมันยิงกระจายแบบนี้ได้ทีเดียวเองโอ้ โอเคเรียบร้อย เอาธงลงธงขึ้นไปเลย เรียบร้อย ก็มีด่านต่อไปครับผม อะไรนะรูปปั้นอะไรนะ <laughs> มันใส่งั้นนะ โอเค ใส่เต็นท์ทำคนนะ เรียบร้อยนะแล้วก็ นี่คืออะไร โอเคคนเพิ่มเพื่อนตรงนี้ นี่คืออะไร เครื่องบินคือ มาจูกระสุนโอ้ บินทิ้งระเบิดเลย แค่เกมโคตรเงี้ยวเงาะ นี่ทิ้งระเบิดบุมบัมบุมบัมระเบิดใส่ฐาน นี่รถถัง หมดระเบิดหมด โอเคปากกามาแตกแล้ว คุ้มอยู่แหละ นะ ไม่ดูแมปเลยทีนี้ ไปเก็บเหรียญก่อน เดินจำนวนคนเพิ่มแล้วก็นั่น มันจะสร้างอะไรเพิ่มนั้นนะครับผม ลองไปดูดีกว่า เหลือไม่พอค่ะ20ต้องบวกสักรอบนึงครับผม ไป ยิงเข้าไปโอ้โหรถถังยิงมาซ้ำ โอ้โหกระจาย นี่ระเบิดถังแม่ง โอเคโอเคเก็บเหรียญแล้วกันให้เพื่อนตายไป แล้วเหรียญเพื่อนไป นั่นผม สร้างโรงนั่น โรงคนเพิ่ม โอ้เกมกระตุกแท้เนาะ โอเคเรามาใส่ด้วยกันนะผม ขาด3อันต้องบวกอีกรอบหนึ่งอะ แย่จัง เพิ่มจำนวนคนเรียบร้อย โอเคไปกันต่อ คนใกล้เต็มแล้วอีก2คนเอา1คนเฉยไป ชัดเลย ยิงเข้าไปเปียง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 โทรศัพท์มา แน่ support ไม่ต้องรับอ่ะพี่เจนรับชนะแล้วเนี่ย เรียบร้อย โอเคเอาธงลงเรียบร้อย เอามาทุบรถเตอะ เอาใช้ด่านต่อไปได้ด้วย เฮ้ย ไม่เป็นตั้งนานแล้ววะ โอเคเดี๋ยวดูว่า3อันนี้คืออะไร โอ้ รถถังครับผม ดีมาก ต้องการไปดิ โอ้รถถังโอ้โหยิงไล่มาด้วยไงล่ะ ข้างบนมันจะมีแบบรูปธงรูปนั้นด้วยครับผมให้ยึด ตามฐานนะครับ เหมือนด่านพวกนั้นจะเป็นด่านที่มันสามารถเล่นต่อได้นะ ที่อยากว่ารถบรรทุกมาเก็บของก็มาด่านต่อไปแบบนี้แหละ โอเค แต่ว่าโห เดินนิดเดียวไม่ได้รถถังไล่ยิงตูด เพิ่มนิวเคลียร์พร้อมใน3วิครับผมเราก็ใช้กันละกันรู้สึกว่าด่านนี้มันจะเยอะใช้ได้ นี่ยิงใส่แม่ง ยิงใส่เหี้ยนะ <laughs> ก็เอานิดเดียวเอง โอเคแต่ก็ได้ข้างหลังเหมือนกัน รถถังจะระเบิดนะ ดูสิ รถถังระเบิดว่ะ ดีมาก โอเคตอนนี้เรียบร้อย เร่งการเพิ่มจำนวนคนไปอีก1คน นั่นคืออะไร20ช่างมาเลยครับไปบุกเลย ไปบัฟไปรถถังแล้วกัน ไม่โอ้ยิงตูมเลย บัฟไม่ได้อะเอาบัฟคนแดงเดียว โอเคผม บุกเข้าไปยิงเข้าไปนี่ มัน AK เอาปืนงอกง่อยอยู่แค่นี้เรา ลืมสร้างปืนนะ นี่บุกเข้าไปบุกเข้าไปนี่เรารถถัง ยิงกับชิวๆนะ โอ้ย แม่งไม่ลูกซองด้วยโอ้ยิงรถถังระเบิด โอ้ย ลูกซองแม่งแรงเกิน เป็นอะไร20ที่หาปืนลูกซองอ่ะ ปืนอะไรวะเนี่ยแม่งโคตรยาวเลยยาวล้นมือ โอเคขาด2เหรียญในการทำปืน AK นะ เพิ่งบินก่อนแล้วกันไป เบอร์15ลูก ทิ้งที่ไหนดี ทิ้งข้างหน้าแม่งนั่นแหละ ไม่ตายด้วย หยุดแท้ ไปกลับครับผมเรียบร้อยภารกิจ ต่อไปก็พาคนไปบุกต่อ คนพร้อมเรียบร้อยไปชาร์จเลย ไงก็ชนะ นี่ ยิงเข้าไป ยิงเข้าไปยิงเข้าไป นี่ของเพื่อนเราทำการบุกอย่างเต็มที่แล้วเราก็ทำการเก็บเหรียญอย่างเมามันนะ <laughs> โคตรดีเลยเป็นหัวหน้าอย่างเงี้ยนะโคตรทางระเบิด ทำไมเกมนี้มันค้างจังวะเฮ้ย เป็นอะไรวะเนี่ย โอ้ยโอ้ยแล้วยิงตูด โอเคเก็บเหรียญเก็บเหรียญก่อนไงตอนนี้ ได้ไปสับเกตด่านเราโอ้ยไปยิง โอเคนี่เรื่องผมจะชนะแล้ว เรียบร้อยผมเป็น AK เราได้แล้ว แต่คนเรา มันเต็มแล้ว <laughs> แล้วไม่ได้มาเก็บปืนนี้ด้วย ดีเยี่ยมไปเลย ไป บุกเลย ยิงมัน มาทางมาแล้วผมยิงแม่งปุ้ม เรียบร้อยหมดเกลี้ยงไปดิ เรียบร้อยผมเราชนะแล้ว ชนะสักที หยิบถุงแม่งเลย เย้ชนะแล้วว้าว โอเคผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้กันนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับเย้